ขันมาโทรหาโปรโมท
มีทหารอยู่ยามในวัด
ไปหา
บ่ครับ
ทหารมายาม
อืม
ไปยังสบายเดี๋ยวคนเป็นผู้เกินเต็มหมด
อืม
ว่าไม่มีใครได้เข้าใกล้
คอย
มันสิว่าพระบ่ให้
นั่งรักษาอยู่ในนี้ คอยมาเป็นเหตุให้เบิ่ง ตัวคนให้เบิ่งไม่ใช่หัวนะเอาไป
อืม
เอามาใส่หัวให้ลูกสาว
คงจะหัวนะ
จิ้มใส่หัวนะภาพ
รักษาตัวคนนะ
หัวค่อย
ให้ผมนำบ่ครับ
เออ เอาเจ้าก้อนเลยเอาหน้าผาก
ให้ดูว่าไป
สาธุ
พระคุ้มครองอยู่ดีแม่ง
พระคุ้มครองอยู่ดีมีแฮง
ไว้เจ็บไข้พยาธิโรคา ไปอยู่มันคอยได้ โอ้เจ้าตาเตบุมีเลยตานอกตานอกเองนะตานอก ตาใน
มันเป็นดวงตา
เห็นมันจะเบิ่งเบิ่งอ่ะจะเห็นมันจริงบอก
ให้หาย
คอยแห้งหัวเจ้าของนะ
หายจากโรคจากภัย
ทุกคน เห็นหมดอ่ะเบิ่งคักไหม
เบิ่งคัก
เบิ่ง
เบิ่งคัก
เป็นหูเป็นหนึ่ง
โอ้
ถ่ายไว้
ตานอกบ่เห็นดอก
อืมฮะ
ถ่ายไว้
อ๋อ
ตานอกบ่เห็นเห็นแต่ตาทิพย์บ่โพ
ผมเห็นเป็นรูปอยู่ครับปู่
อินเดียแดง
โอ้
เป็นวิหาร
เอามาให้ดู
มันมีมัดในโลกมันมีแต่ผู้ก่อนเดียวนี่
เป็นวิหารแหลม
มันได้ง่ายได้
นั่นน่ะตาได้สิเห็น
หาเบิ่งยากได้
ที่ขอของดีแล้ว
เบิ่งคักอยู่จักเห็นหน้าหน้า
แม่นแม่นผมเห็นอยู่ครับนี่
เห็นบ่
ครับเห็นเพิ่นก็คล้ายคือ
คนแขก
คนเขตเป็นวิหาร
มีหนวดไม่ยัง
มีหนวดความหมู
แม่นแม่นผมเห็นนั่น
เบิ่งข้าง
ขอชมบารมีนะครับเป็นเพิ่น
โอ้บ่เป็นง่ายนะบ่เห็นง่าย เป็นทุกคนนั่นแหละแต่ว่า
เป็น
ครับ
เป็นหิน
นี่เป็นขานี่ขึ้นมานี่เป็นขาเป็นคือ
เจ้า
อืม
กระโปรงนี่
เอา
เสื้อยุ่งๆย่ำย่าย
เฮ็ดอีหยังคือบ่เบิ่งเอาโลด
เป็นคือคนแต่งตัวนี่
นี่เพิ่นคือยิ้ม
ไม่เห็นทุกคนนะคะ
เห็นแต่หัว
อืม
ตาเป็นตา
คอยขอดูด้วย
ผู้เห็นอยู่ไหนครับเนี่ย
เอาไม้ข้าวส้มน้ำเลยค่ะ
ฮะ
อยู่ตรงเขาพุ่นบ่ ได้มาจากเขาบ่
โอ้
โอ้
มาได้จังได
เหาะมา อะไรบ่โบ
มา แรงภาวนาเลย
อืม
ทางนิมิตัง
เอาฟังพุทธเอาใหม่เอาปู
ทางนิมิตังธัมมังนิมิตังสังฆังนิมิตังเลขายันตังปิยังมะมะ
โอ้
เก้าครั้งเก้าครั้งเก้าครั้ง
ครับ
ขอทางนั้นสู้ขอมาได้รับมาด้วยแล้วก็ทองทิฏฐิบุทังทิตังมะมะ
อืม นี่ เป็นคาถาที่ปู่ให้นะครับเป็นหินแล้วก็
ธัมมังทิตังมะมะทิสังฆังทิตังมะมะ เงิน
โอมจน
ให้
ทองไหล
ฮอดบ้านคุณว่า
อธิษฐานนะครับ
มาท่านดี
โชว์หินหน่อยเป็นยังไง
เจ้าโอ้หินนั่นแหละไว้วัดบาทแต่ว่าต้อง
เนี่ยครับ
โอ้ย
ปัก
อันนี้เป็นคาถาพิเศษที่ปู่
พอดีเจ็ดคนพอดี
เจ็ดคนพอดีแล้วว่ะมามีเจ็ด
ครับ อ๋อ
ด้วยนะ
แท้แล้วบัดนี้
เจ็ดพระองค์
อ่า
เจ็ดนาคา
มีเจ็ดแท้ๆละหวดเนี่ย
เจ็ดหลวงปู่
เจ็ดหยังพวกเจ็ดหยัง เจ็ดหยัง
ไหน
เจ็ดหยัง
มีเจ็ดคนแล้วเจ็ดอย่างอีก เป็นเจ็ดคนก็
เจ็ดคน
ปูนะเมื่อกี้เจ็ดคนบอก
เจ็ดคำเจ็ดคูณเจ็ดโชคเจ็ดมานเจ็ดลาภเจ็ดรวยเจ็ดทางเจ็ดมีเจ็ดได้เจ็ดดี
แม่นมาคักเนาะ
เจ็ดเป็นเจ็ดทีเจ็ดมาเจ็ดทีเจ็ดพิจารณาเจ็ด
พอดี
เจ็ดพอดีเพิ่นว่า
ทีเจ็ด
อืมอืมอืม
เจ็ดคำเจ็ดคูณ
เจ็ดคำเจ็ด
เพิ่นให้อมฮอดบ้านคาถาเอาไหมเพิ่นสิบ่
มั่งเจ็ดมี
ไล่มาเลยภาวนามาเลย
ล่ะ
เอายายไหมอบเรายายคำอบดอง
ทางนี้ไม่ตัง
เอาไปอยากได้โชค
ทางนี้ไม่ตังมาเลย
ว่าท่านมาเจ็ดคนมีคนองค์กร
ตรงไปแล้วมัน ภาวนา ด้วยนะ
นี่มันว่าพอดีเลยนี่
<laughs>
เออครับ
พอดีแล้วค่อยจะสิ
บ่แปลกดอก
เลข
ที่อยู่น
หวย
บ่รู้จัก
อืม
ำค่ะ
เพิ่นแหม
เพิ่นผัดพาหนูเข้ามาหาปู่
เป็นบุญเฮาอีหลีแม่นบ่ค่ะ
หลังจากมาหาปู่หนูบ่ได้กลับเลย
บ่ได้ไปกรุงเทพ
อืม
หนูถูกหวยทุกงวด
เลยเด้
อืม
อืม
งวดแรกที่มาหาปู่ถูกหวย935เกือบ 200,000
อืม
สามตัวตรงๆเนาะ
อืม
มีคนบอกไปซื้อรางวัลที่หนึ่ง935เด้อเพิ่นว่า
อืม
เราเห็นที่แรกปูทรายหัวนี่เอ๊ะตาฝาดหรือเปล่าบอกหรือยัง
บ่ต้องมโนเลยเดะ
ค่ะใช่ว่าตาฝาดเลยแหละเพราะว่าพญานาคนะพี่พญานาคตรง
ไง
ติงได้ยังไงติ
หน้ากุฏิปู่น่ะติงได้จังไหน
เป็นรูป โอ้เป็นรูปปูนเนี่ยเนาะ
เป็นรูปปูนแต่เพิ่นเป็นพญานาคอ่ะเพิ่นเป็นพญานาคทรายคือเพิ่นเฮ็ดใส่เฮาแหมตกใจนะคะตกใจทันทีเบรกรถ
อืม อืมอืม อืมอืม
หลอกบ่อม
ตรงทางโค้งย้อนกลับมา โดยที่บ่ได้รู้จักปู่ได้หนูไม่ได้รู้จักปู่เลย
อืม อืมอืมอืม
พอบ่ฮู้พอได้
เฮาก็บ่แม่นคนพื้นที่ซ้ำเนาะ
บ่ค่ะ
แม่นค่ะหนูบ่แม่นคนพื้นที่หนู
ก็
นั่งอยู่อุบล
พื้นเพเป็นคนอุบลแต่หนูไปอยู่กรุงเทพ
อยู่อุบล อืม
หนูเพิ่งมาอยู่ภูลังกาได้ 2ปี
แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากให้คุณมาหาปู่
ใช่ค่ะแต่
ก็เลยมาดูแลปู่สัก
ด้วย
แม่นค่ะ
เป็นบุญเพราะว่าถ้ามันบ่แม่น
เป็นบุญค่ะ
อืม
อันนี้
บุญสัมพันธ์กับเพิ่น
พอหนูรู้จักปู่แล้วจากทุกอย่างที่หนูติดหนี้
ชีวิตเราเปลี่ยนค่ะ
หนูเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนจนกลายแบบว่า
พลิกชีวิตพลิกชีวิตเลยเนาะ
เอาทุกครั้ง
ค่ะค่ะ
ทุกครั้งที่เราอยากกลับไปอยู่กรุงเทพ
อืม
อืมมันจะมีโชคมีปาฏิหาริย์
บ่ได้ไป เออบ่ได้ไปดอก
แต่หนูบ่รู้ว่าได้ด้วยหยังพี่แต่หนูถูกหวย
อืม
ก็ได้น้ำถือหวย
อืม ค่ะแม่นหนูบ่ได้มีอาชีพเฮ็ดอย่างอื่นจริงหนูมีบริษัทอยู่โน่นแต่ว่าหนูได้เงินจากถูกหวย
ได้นะ
โอ้ยพี่ถ้าได้ปีนี้นะไม่มีงวดไหนหนูซื้อแล้วมันบ่ถูกเด้
อืม เออ
เอาได้ระบ่งวดนี้
บ่ทันได้
เจ็ด
งวดบางหันฝัน
ให้เอาแล้วแน่
5 569บอกคนเบิด
เออ
โอ้
อืม
หา
เพราะ
ค่ะงวดบางหันเพิ่นบอก
ว่าเรามีโอกาสได้ดูแลปู่เนาะ
งวดนี้บ่ทันได้
ค่ะ
ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็
เห็น
เจ็ดยังว่า
ยังว่าเจ็ดเจ็ดกำเจ็ดเมื่อเจ็ด
น่าจะอยากให้ลูกหลานได้มารู้จัก
เอาหยังไผบาท
ใช่ใช่
เจ้าสิ
เอา
ก็ต้องสื่อถึงคนใดคนหนึ่งก่อนอะไรเงี้ย
หยังใจเจ้าก็ใส่แต่
อืม
ผมว่าประมาณนี้แหละ
ปู่มีเมตตาพี่
70 71 72 ก็ว่า
ใช่ใช่
ปู่มีเมตตา
ไปบ่
ใส่กล่องนี่
มากมีเมตตาสูง
มีแต่ให้
อืม
มากๆมีแต่
ใส่กล่อง
ปู่มีแต่
ให้
ไว้
ให้อีหลีเด้อค่ะ
ปู่มีแต่ให้เหมือนลูกศิษย์ลูกหา
อืม
หินบอก
มาเนี่ยเหมือนเราเอาน้ำมาถวายปู่จะถามว่า
พระ ใส่เดียว
มีน้ำกินบ่ เอาน้ำไปกินถ้าเอามาถวายเพิ่นมีน้ำกินบ่ปู่บอกเสมอค่ะ
อืม อืม
แนวกินนี่กินหลายแนวกินหลายแต่ปู่บ่กินหลาย
อืม
กินแต่ตำ
ย่านญาติโยมบ่ได้กิน
อ่
กินแต่ตำ
ปู่
า
ค่ะ
สิจ้ำน้ำเอา
จำน้ำอีหลี
อ๋อ
เออ
<laughs> ที่พูดเมื่อกี้เนาะ
ค่ะแม่นเพิ่นสิจ้ำแต่น้ำเพิ่นย่านไม่ออกบ่ได้กิน
เออ อืม อ
เพิ่นมีเมตตาเพิ่นบ่กินหลาย
ืม อื มอืมอืมอืม
ปู่มีเมตตาพี่มีปฏิบัติดีนี่พี่
แค่นี้
อานิสงส์เราจะได้ไว
ครับ
เหมือนเราเนี่ยไปเฮ็ดบุญกับเณรแม่นอยู่เฮาถวาย5
อืม
บาท ถวายน้ำ1 ขวด
อันนี้ของน้อง
แต่สมาศีลเพิ่นจะไม่เหมือนกัน
ของน้อง
อืม
กับปู่เพิ่นมีศีล
ใส่กระเป๋าไปโรงเรียน
ครับ
เพิ่นมีธรรม
โรงเรียน
ครับ
เพิ่นมีฌาน
ไป
ครับ
เฮาก็ได้ให้เพิ่น
สำเนียงนี่เลยยังอ่านบ่ออก
ถวายเพิ่นบุญเราก็จะสำเร็จเร็ว
อืม อ่า ครับ
ของข่อยขึ้นหน่อยก็
เพราะเพิ่นเป็นผู้ปฏิบัติดีเนี่ยพี่
กูให้โอมน้อยกูคิดว่าเพิ่นให้
ก็เป็นพระอริยสงฆ์เจ้าที่
บ่กล้ากิน
ก็หายากด้วยสิสมัยเนี้ย
ค่ะ
เหลือน้อยทุกครั้งแล้ว
ไปหมอนอกแล้ว
อืม
ตอนนี้บ้านเราเหลือน้อยพระผู้ปฏิบัติดีเนี่ยพี่
อืม ครับ
มีเมตตา
ก็ยิ่งปู่บุญมีนี่มาอยู่ภูลังกานี่ก็ไม่ธรรมดา
ค่ะไม่ธรรมดาค่ะ
อืม ไม่ธรรมดา
เสมอธรรมคือความสบายสบายสบายปู่บ่ยากอยู่ไสก็บ่ยากอยู่ได้เบิด
อืม อืม อืม
มันเข้า
อืม
ปู่นี่บ่ยาก
ดา แต่ว่าเป็นคนดีหรือดาอะไรนี่
คุณเป็น ปวดขาแบบเนี่ยตามหัวสิไข้บ่ปู่
ครับ
มันจะไข้ ปลาเด้อ
พันขาไป
เนี่ยปวดอยู่เนี่ยปู่ปวดไข้ ไข้เข้าไข้โรคใหม่
ใช่
แก้ได้เบิดแก้ได้เบิดมันจะไข้แก้ได้เบิด
ไข้ปวดแข้งปวดขา อืม
เป็นไข้
แก้มึนแก้ปวดแก้ทุกอย่างได้ทุก
ปู่นี่ว่าโควิดปู่บ่ย้าน
บ่ย่าน
บ่มีกรรม
อืม
เอาบ่มีกรรม
อืม
คิดว่าพวกหนูลงกรุงเทพ
ครับ
บ่มีกรรมบ่
สวดมนต์บ่
ปู่ ขึ้นศาลาสวดมนต์อยู่บ่
สวดมนต์บ่ สวดมนต์บ่
สวดมนต์อยู่บ่มื้อนี้
เฮ้ย
มื้อนี้สวดมนต์บ่
ขึ้นไปสวดมนต์อยู่บ่
สวดแล้ว
สวดบ่
อ้าวท่านฮอด
โอ้
อ๋ออ๋อมื้อนี้มีคนมาถือศีล
เออ
เพิ่นมานอนวัด
คนนั้นมาจำศีล
เออเพิ่นมานอนวัดปู่
เออ แม่นแม่น
เพิ่นออกพรรษามื้ออื่น
อืม
ไประบบ
ไปแล้วบ่จ้ะ
วัตโกธนวัตโกชินวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวนวัตโกสุขวัตโกโหตุสุปทานสุขาโลกพยาเวลาสุขาจันตุปัตวาเนกาตรายาปิวินาจันตุจาเตชะสาติตังพังสุจาโภคังจาโภคังวุติจยสวัสตาวจาเจวจิสีวันติอายุวันโนสุขังภาลังอาสุขสบายใจมัน
สา
สาธุสาธ
เจริญ เอาไปภาวุนาดีเด้พุทโธธัมโมสังโฆนามาอุเมตตาสุขีโหตุอายุวันโนสุขังพลังภาวนาตลอดไปเลย
พุทโธ
ภาวนาจะไปฮอดพุทธังนิมิตังธัมมังนิมิตังสังฆังนิมิตังเข้าฮอดบ้านพุ่นเด้อภาวนามื้อแลงนอนภาวนาอีก
เออ
รวยเลย
โอ้ยรวยเลยจ้า
สาธุสาธุ